สวัสดีครับผม พ้อกันอีกแล้ว กับอีกคลิปใหม่ มื้อนี้จะมานำเสนอทะเลครกแตก
Wow!
กุ้งตัวใหญ่ๆ หมึกกระดอง ถึงแม้ว่าจะตัวน้อย แต่ว่าคนนวดได้คือกัน
Oh no!
ที่นะครับขั้นตอนแรก ผมจะลวกกุ้งก่อนนะ น้ำเดือด เทกุ้งลงนะฮะ เอาเป็นอันว่าใส่ได้ เอามานอกด้วย น้ำเย็นครับ ใส่ไปก่อน ยังหมดเท่านั้นยังหมดเท่านั้น พอยังหมดเท่านั้น หมึกกระดองครับ หมึกกระดอง บ่แม่นดองเต่าเด้ยายคิดหลาย หมึกก็มีกระดองคือกันบ่แม่นว่ามีแต่เต่า ลงไป พักหนึ่งครับพักหนึ่ง สี่สิบห้าวินาทีผมจับแล้ว ผมจับแล้วประมาณสี่สิบห้าวินาทีละ ขึ้นเลยฮะ
มักน้ำเย็นคือกันฮะ
โอเคครับผม น็อกประมาณสักสามถึงห้านาทีนะ เอาก็มาเอาแต่ของดีตัวเอาแต่ของดีตัว นะ แต่ของดีครับผม
ยังไงคือยังไง
ขาดปูอย่างเดียวครับผม จริงๆแล้ว ทะเลแตกของผมนี่มันต้องมีปูนะ ด้วยเศรษฐกิจจังซี่นะ ผมเลยบ่กล้าซื้อปูนะ นี่ครับ สิ่งที่ผมต้องใส่คือ พริกแห้ง กระเทียมนี่ผมไม่ใส่นะ กระเทียมนี่ว่าใส่ได้ เพราะว่าผมจะใส่ เป็นกระเทียมดองนะอันนี้เป็นกระเทียมดองนะ ที่เด็ดครับอันนี้กระเทียม กระเทียมมาใส่ล่อใส่กระเทียมดอง พริกสดครับผม ตำครับ แต่ว่าของผมนี่จะเป็นเน้นเน้นแบบประมาณว่าเน้นเน้นทางพริกแห้งมากกว่า พริกสดนะ สไตล์ผมนะ สไตล์ แซ่บนัวครัว Ccat นะ เพราะว่าพริกพริกแห้งเนี่ยมันจะเห็นให้สีสวย ถั่วครับ มีถั่วฝักยาวนั่นแหละ อย่าไปสไลด์ครับอย่าไปสไลด์ใส่นิดๆหน่อยๆ เพราะว่ามันบ่แม่นตำถั่ว มันเลยแตก ตำพ่อถั่วแตกนิดหน่อยนะ อย่าตำให้เละให้มุน คัน บักเขือเล่นนะครับผมแว่นบักเขือเทศได้บักเขือเล่น ใส่ไป
ใบมันใส่อยู่เด้อล่ะจักหน่อย ใบมันใส่
นี่ ทีเดียวครับ ผงนัว
เอาบ่เคยเรียนบ่ เอาอันนี้บ่เคยเรียนบ่
น้ำปลาร้าครับ น้ำปลาครับ นิดหน่อยนะบ่ต้องหลาย เพราะว่าน้ำปลาร้าเฮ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 าจะเน้นน้ำปลาร้ามากกว่าน้ำปลานะฮะ ส่วนน้ำตาล ผมบ่ใส่นะฮะ บ่ใส่ เพราะว่าผมจะใส่ กระเทียมดองครับ มันมีความหวานของมันอยู่แล้ว กระเทียมดองฮะ เครื่องมาเผ็ดแน่นอนครับ เครื่องมาเผ็ดแน่นอน บ่ต้องเอาทะเลทั้งทั้งผืนมากนะฮะ เอาทะเลเฉพาะในนี่มากก็พอทะเลที่เหลือน่ะ เก็บไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งเด้อ พี่น้องเอ้ย เนี่ย อย่าไปตำแห้งเด้อ เอาพ่อ โขกลงตากก็ลงแบบค่อยๆ เดี๋ยวมันสิเละสิมุน นะ โอ้หอมหลายเลยล่ะ พี่น้องเอ้ย หอมคัก อันนี้คือทะเลครกแตกนะ หมดเท่านั้น โอ้แต่ เรียบร้อยครับผม ทะเลครกแตกเมือง พร้อมเสิร์ฟใส่จาน เรียบร้อยครับผมสำหรับ ทะเลครกแตก By แซ่บนัวครัว Ccat